เป็นรูปธรรม หน่วยงานท้องถิ่นที่ว่าเมื่อกี้ไม่ว่าจะเป็น หอการค้าอพทก็ตาม
ประธานหอการค้าจังหวัดน่าน ท่าน นายกอบ
กินดีอยู่ดีแบ่งปันสิ่งดีๆและออกกำลังกายดีครับในส่วนของ
ขอบคุณคุณชัยนรงค์วงศ์ใหญ่ครับผู้ว่าราชการจังหวัดน่านครับผม
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องกาแฟ นะอย่างที่ธนกรเรื่องไข่นะนะคือผมผมคือเราเราทุกคนคงเห็นตรงกันนะว่ามันเป็นโอกาสนะที่จะพลิกพลิกฟื้นแล้วก็สร้างโอกาสให้กับ พี่น้องเกษตรกรแล้วก็คนน่าน นะ
ก็จะมีนโยบายทางการคลังเข้ามาเสริมนะครับในเรื่องของ การเสริมสร้างเศรษฐกิจ
หมายที่สุดของหอการค้าเราผมบอกให้ทุกท่านได้รับทราบเลยว่านั่นก็คือ ฟังแล้วดูเหมือนผ่านๆแต่จริงๆไม่ใช่ครับ มันมีองค์ประกอบหลายอย่าง
นะครับเพราะว่า พะเยาจะบอกว่าพะเยาได้ประโยชน์แต่จริงๆแล้วน่านเราอยากได้ประโยชน์มากกว่าก็เลยใช้งบของตัวนี้นะครับ
ที่นี่ท่านก็จะอยู่ที่นี่ แต่ราชการเนี่ยคือมาแล้วประสบ ความเจริญ
ธนาคารสหสหรัฐเองนะครับก็อัตราเงินเฟ้อก็ยังอยู่ในระดับสูงเพราะฉะนั้นอัตรา
ก็คงจะ รับช่วงหนักๆในโอกาสต่อไป แล้วก็วันนี้ผมอยากจะได้ฟังความคิดเห็น โดยเฉพาะท่านนายกเทศมนตรี ท่านสุรพลการท่องเที่ยวชายแดน การค้าชายแดน อันนี้ก็เป็นอีก มิติอีกเรื่องหนึ่งที่ ที่หอการค้าเราผลักดันมา
ค้าล้วนๆท่านเพราะฉะนั้น สิ่งที่ดำเนินการมาตรงนี้ ผมเฝ้ามองในฐานะที่เคยอยู่หอมาก่อนและพวกเราเนี่ยก็คุยกันตลอด
ที่ของเทศบาล เทศบาลมีมีขอบเขตเฉพาะนะครับแต่ตัวกระผมเององค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านขอบเขตเนี่ยจะต้องมีน้องอีกเก้าสิบเก้าตำบล
ในการขับเคลื่อน นะครับในการพัฒนาบ้านเมืองซึ่งถือว่ารัฐบาลให้ความสำคัญ นะครับให้ความสำคัญกับภาคเอกชน
ต้องต้องยอมรับว่าท่านช่วยทำให้เราดีขึ้นนะครับหอการค้าในรอบหลายปีที่ผ่านมานี้ก็สร้างผลงานได้มากมายได้รางวัลระดับประเทศได้อะไรก็ต้องขอขอบคุณท่านประธาน นะครับแล้วก็อีกหลายๆคนที่เข้า
วิสัยทัศน์ ที่สามารถไปจับแล้วก็ต่อยอดได้ เรื่องแรกก็คือของอบจคือน่านหนึ่งเดียว นะครับซึ่ง
เนี่ยมีการอัปเดตนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจจะดูรายละเอียดสามารถดูได้ทางจอ โปรเจคเตอร์นะครับ
โครงการ ค่ะ ตอนนั้นเสนอโครงการเราเขียนที่หกล้านค่ะ พอไปเสนอท่านผู้ว่า
หอการค้าจังหวัดน่านค่ะรวมถึงผู้ใหญ่ในจังหวัดน่านค่ะดิฉันนางสาวกัญชรารัตน์ปัญญาวงศ์ค่ะประธาน วาย อี ซี หอการค้าจังหวัดน่านกลุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่นะคะโดย
ธกสกับออมสินนะครับฝั่งละ เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาท นะครับอันนี้จะเป็นแค่
ชายแดนห้วยโก๋นของเรามีความสำคัญต่อเมืองน่านเราอย่างไรสำคัญมากน่านโดยเฉพาะน่าน เราถดถอยลงตามลำดับ มีปัจจัยอยู่หลาย
รับรองงบดุลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ขอเชิญ
เราเราเรียนซ้ายจะจะได้เป็นระเบียบ
เขาไทยผมเขากล้องนี่เลยอ่ะ มาเดี๋ยว
และในประเพณี รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ มีไว้เพื่อเป็นการแสดงความเคารพและความ
โอเคครับ สรุปรายงานผลงานวันนี้ครับ
อ๋อวันนี้เป็นการรวมใจของทุกภาคส่วนของเอกชนครับ โดยหอการค้า รวบรวมภาคเอกชนทั้งหมดเพื่อเราจะมาเป็นรวมกันเป็นหนึ่งเดียว หนึ่งเดียวในน่านหมายความว่ากิจกรรมทุกอย่างเราต่อไปเราจะร่วมมือกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของด่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่างน้ำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสะพานปากนายทุกมิติในเมืองน่านครับ ครับ ก็จะมาช่วยกันผลักดันทุกโครงการนะครับ ครับผม